เราไว้สอนกันอีกทีกัน เอาแล้วเปิดเลย
ไม่ต้องให้มันเลิกให้มันแข่งต่อนะ ขอถือว่านะจากที่เหลือ ได้ สามัคคี ขอเท้าพร้อมมากเลยครับ
มันหนักอีก
เอาหัวไปทางไหนใจแบบนี้เลยพี่ ยอดมากเลยนะครับ
การยิงนะครับการยิง ไปอ้อมนะครับอ้อมแล้วมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ
ให้แม่บ้านหันนะครับวิ่งกระสอบนะครับ ขอเชิญแม่บ้านนะครับแม่ลุงครับวันนี้ลุง ต้องเป็นตัวของตัวเองวันนี้นะ
พร้อมนะครับพร้อมนะฟังสัญญาณ พร้อมไหม
บางคนก็เป็นที่เป็นผีก็ค่อยเหรอเดี๋ยวไป บางคนก็มีเทคนิคของตัวเองนะครับ เอาแล้วเอาแล้วนะครับ เรียนแบบกันได้นะฮะ เอาแล้วถึงแล้ว โอ้ เอาละครับเอาละเจอกันโอ้ ที่ดีได้เลย แดงที่เราที่แดงเลย ว่านั่นทีดีเลย เอาสุดยอดเลย เทียบเท่า เอาแล้ว โอ้ เหรอ
ลงทาง แพ้เป้าแพ้เป้าแพ้เป้า แพ้เป้า
เอาแล้วเอา
เฮ้ย
เอาสู้เขาเตรียมครับเตรียม
เอาคนสุดท้ายคนสุดท้าย
เอา แล้วตอนนี้เปลี่ยนผันไปแล้ว เอาเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้มีแม่บ้านของร้อยไหนบ้างครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับต่อไปหลังจาก